ครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรนะว่างงาน ไม่มีงานเนาะว่างงานก็เลยจะมารีวิวของเล่น <coughs> จะมารีวิวของเล่นเนาะ จะ ทำเชือกกายภาพ เดี๋ยวเอาไว้ให้คนที่ ร่างกายแบบแขนขาอ่อนแรงเนาะก็จะมา ทำเชือกกายภาพ แจกให้ ผู้ที่ต้องการใช้ เนาะ คือแจกให้เหมือนโครงการต่อบุญ ใครรับไปก็ <coughs> ช่วยต่อบุญให้คนที่รอบต่อไปเนาะใครใช้เลย แล้วก็จะ ต่อบุญมาก็จะไปหาซื้อเชือกแล้วก็ <coughs> ยังขาด สายยางน้ำ สายยางน้ำสีเขียวนะยังขาดยังไม่ได้มา <coughs> นี่ก็สั่งอุปกรณ์มาแล้ว สายที่มือจับข้างบนเป็นมือดึงเนาะก็ตอนแรกว่าจะถักเชือก แล้วทีนี้ดูเชือกแล้วมันแข็งมันถักยาก ก็เลยจะเอาตัวนี้ <coughs> มาช่วยประกอบเป็นอุปกรณ์ มันก็สะดวกดีเนาะที่ว่าเขาดึงออกกำลังแขนน่ะ ที่เขาออกดึงแขนนะแล้วก็จะได้เอามาประกอบ ให้มันอยู่ในชุดเดียวกัน <coughs> ทดแทนถักเชือกตอนที่เป็นช่วงที่มือดึงเนาะมือจับดึง ช่วงเท้าก็จะเป็นถักเชือกเอา <coughs> ช่วงเท้าจะถักเชือกเอา อุปกรณ์ก็ได้มาแล้ว ที่มือดึง หนึ่งส่วนได้มาแล้ว แล้วก็เชือก <coughs> เป็นเชือก อะไรนะใยยักษ์สักอย่างนี่แหละครับด้านนี้เหนียวทนเนาะ แต่มันถักยากหน่อยมันแข็ง นี้12 มิลมันแข็งนิดนึง <coughs> ลอก ก็ได้มาแล้วเนาะ ลอกได้มาแล้ว ลอกได้มาแล้ว3ชุด สั่งใน แอปมาแล้วลอกได้มาแล้ว3ชุด <coughs> ยังขาดแต่สายยางน้ำ สายยางน้ำกับ ขาดสายยางน้ำกับท่อแอร์เนาะท่อที่เป็นท่อแอร์ ที่นุ่มๆยังขาด <coughs> ไอ้ที่ขาดไม่ใช่อะไร รอปัจจัย มีปัจจัยพร้อมว่าจะไปหาซื้อมาประกอบเนาะ แล้วก็ <coughs> ใช้ทุนตัวเอง ก็จะ ทำแจก ก็ไม่ถึงกับแจกฟรีมากมายจนเกินไปแบบว่าฟรีไม่ได้ ฟรีแบบว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยเนาะก็อาจจะมีมั่ง คนที่อยู่ไกลก็อาจจะขอค่าส่ง เพราะทางผู้ทำไม่มีงบ พอที่จะ ออกค่าส่งให้เนาะ <coughs> อาจจะขอค่าส่ง แล้วก็มี ขอค่าส่งแล้วก็มีแบบว่า ขอร่วมบุญ เอาชิ้นนี้ไปก็ร่วมบุญมาก็เอาไปซื้ออุปกรณ์มาผลิตใหม่ ก็ส่งต่อให้คนต่อไปแล้วก็ขอ อย่างเงี้ยเนาะ <coughs> ขาดเหลือยังไงก็ทางผู้ผลิตผู้ทำก็จะ มีทุนก็จะออก ช่วยสมทบไป แต่ก็ขอน้ำใจผู้ใจบุญจากที่รับของไปใช้ ช่วยบ้างนิดหน่อยเนาะ5 บาท 10 บาท ได้มาแล้วลอกได้มาแล้ว <coughs> ลอกได้มา3ชุด อันนี้ลอกได้มาแล้ว3ชุด อันนี้มือจับ ก็จะเอามาเป็น ชิมล้างก่อนว่าดูมันจะ work ไหมระหว่างใช้มือจับแบบนี้กับถักเชือก แบบนี้มันจะง่ายเนาะหาตัวล็อกมาก็ล็อกได้แล้ว แต่ถักเชือกมันจะถักยากนิดหนึ่งเพราะเชือกเส้นใหญ่แข็ง เชือกเส้นใหญ่แข็งมาก <coughs> ถ้าใครรับไปก็ถือว่า ใช้ได้นานเพราะมันเป็นเชือกเส้นใหญ่12 มิล ค่อนข้างอลังการเลยแหละ เชือกเส้นนี้ซื้อมา มันก็ไม่ได้แพงหรอกเนาะ <coughs> ไปซื้อร้าน ขายวัสดุก่อสร้างมาวันนั้น 16.5 เมตร 16 เมตรครึ่งแหละ เนาะก็จะตัดครึ่งเป็น8 เมตร แล้วก็จะตัดเป็น ส่วนประกอบอื่นๆด้วย ใน <coughs> 16.5 เมตรในราคา165 บาท เนาะ ออกทุนไปเองนะ165 บาท อันนี้ของมาส่งเมื่อเช้า190 กว่าบาท อันนี้200 กว่าบาท ก็หลายร้อยแล้วเนาะที่ออกไป ก็จะ <coughs> ทำเป็นสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือคนที่เขาอาจจะ อยากได้แต่ว่าขาดแคลนไม่ได้ทำขึ้นทำขายเนาะ แต่ว่า ใครจะสนใจซื้อ ก็มีเยอะครับ มีเยอะ <coughs> ในแอปต่างๆมีเยอะมาก 300 ถึง 500 600 700 บาทแล้วแต่ แต่อันนี้ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้มีแบบ เป็นการค้าขายเนาะ มีแบบเป็นการช่วยเหลือ เกื้อกูลกันรอบต่อไป รับเอาไปใช้ก็ ขอค่าส่งให้กับ ร่วมบุญให้คนต่อไปนิดๆหน่อยๆ อันไหนขาดอันไหนเกินก็เดี๋ยวทางผู้ผลิตทางผมก็ จะออกรับผิดชอบสมทบเองเนาะโอเคสวัสดีครับเดี๋ยว รอ <coughs> สายยางกับท่อแอร์ถ้าได้มาแล้วก็ จะประกอบ ถ้าวันไหนประกอบก็จะ อาจจะทำเป็นคลิปให้ดูเนาะวันไหนประกอบโอเคสวัสดีครับ